ค่ะยินดีที่ได้พบท่านวันนี้ค่ะและต้องกราบเรียนท่านผู้เกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ครูพรพิรุณมาด้วยเห็นหัวหน้าจรุลินจะกราบเรียนเชิญทั้งท่านผู้อำนวยการชัยวัฒน์ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนะคะเดี๋ยวส่งหนังสือไปกราบเรียนเชิญ วิชา สัมมนาเชิงวิชาการนะคะบริหารจัดการวงค่ะท่านค่ะ เมื่อสักครู่นี้ท่านจะเห็นว่าทำไมโฉมฉายถึงต้องมือไปจับตรงนี้ คือว่าบทเพลงนี้มันเป็นเพลงสำหรับ ท่านที่ร้องเพลงเพี้ยนนะคะคำว่าเพี้ยนก็คือไม่ตรงนะคะเออมันไม่ตรงไม่ถึงค่ะครูก็จะบอกว่าให้ร้องเพลงนี้คือเอาธรรมชาติแก้ธรรมชาติ นะคะพออันกบอยู่ใต้บัวบานมัวแต่งุมงามบางสำคัญที่ร้องปีนปีนจะอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอท่อนแยกก็คือใช้หนึ่งลม โมหอมหวนเหมือนยิ่งแดงนวลงามน่าชมแม้นชายคนใดงมงายงงหมดจมต้องเสียที่คนไว ไม่หายใจ ใช่ไหมคะใหม่ๆนี่เราจะใช้สองลมกับพอต่อมาต้องใช้หนึ่งลมใช่ไหมคะแต่นี่เวลาเราใช้ทำเองเราก็ร้องไวหน่อยมันก็จบเวลามีดนตรีเขานานนะคะ กลั้นเกือบไม่ไหวเลยนะก็แต่ว่าก็ต้องพยายามให้ได้เพื่อให้ให้เสียงมีพลังนะคะนี่ก็เป็น อาจารย์รัชนีท่านท่านดรบอกว่า มีความรู้อะไรเป็นเรื่องของวิชาการที่ฝากให้ท่านด้วยว่าที่ในแนวการร้องของเรานั้นคุณครูท่านบอกว่าระเบิดเสียงต้องใช้ไทยรวมกำลังระเบิดขึ้นมาถอย ถอยไปเนี่ยไทยเนี่ยถอยนะคะแต่พอเวลาร้องเพลงเพี้ยนก็ใช้กบนี่แหละค่ะโยนขึ้นให้ถึงโน้ตแล้วก็หล่นโน้ตตัวล่างถึงโน้ตตัวบนถึงนะคะอันนี้ก็เป็น อะไรเล็กๆที่มาฝากในงานศิลปวัฒนธรรมวันนี้และมีวิชาการด้วยว่าเราร้องเพลงนั้นต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนท้องผลักลมขึ้นมาเพื่อจะได้มีแทร็กของเสียงพลังกว้างมากๆขึ้นนะคะ ค่ะ เรื่องการร้องเพลงเร็วเป็นการดึงเสียงขึ้นมาเมื่อกี้เห็นทางขวามือมีอดีตท่านผู้อำนวยการ ขนส่งทางบกเนี่ยภรรยาสวยมากเลยฮะ พี่น้อยรักสุดาวสุวัฒน์เจ้าของเพลงรักบางใบเนี่ยเวลาเนี่ยคนนี้ฮะเป็นคุณนายไปแล้วนะคะขอบคุณนะ ถึงแม้พี่น้อยจะไปเป็นคุณนายสุขสบายแต่ไม่เคยลืมเลยเวลามีงานแบบนี้มาสนับสนุนมาซื้อบัตรดูมาช่วยตลอดนะคะก็เห็นพี่วิชาเลยท่านอธิบดีตั้งแต่นั้นเป็นหนุ่มๆไปรับที่กรมประชาสัมพันธ์ราชดำเนินประจำเลยนะคะตอนนี้ทั้งคู่เป็นใหญ่เป็นโตแต่ยังมาเป็นกำลังใจพวกเราอยู่นะคะแล้วเมื่อไหร่ทั้งสองท่านจะขึ้นเวทีนะคะ ค่ะเพลงต่อไปเพลงนี้เพิ่งต่อร้องครั้งแรกแล้วก็ไม่เคยได้ยินต้นฉบับก็เอามีของน้องที่ทำงานคือพี่ปลายนะร้องไว้ก็เอาของพี่ปลายมาต่อดูพอดีเมื่อวานต้องไปต่างจังหวัด ก็ใส่บลูทูธไปแล้วก็ฟังไปค่ะวันนี้ก็พยายามให้ได้ดีที่สุด หรือเปล่าดรไม่ดีค่ะไม่ทราบเหมือนกันค่ะอาจารย์คะร่มฉัตรค่ะ อ้าวเอ๊ะคนนี้คุ้นๆคุณสืบศักดิ์รุยปราณีตไง ก่อนร้องตรงนี้กัน พื้นดินแหลมทองของชาวไทยร่มเย็นสดใส ไร้ราคี คงอยู่สุขสันต์นานปี ด้วยความสุขสี ไม่มีทุกภัยแม้นมีเหตุข้องขัด ก็ขจัดพ้นไป มีเนื้อไหมคะ ศักดิ์ศรียิ่งยง คงความเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร ยิ่งใหญ่สืบมาปกเกล้าเกสี พระมีการุณพระเดชพระคุณ อบอุ่น อุราข้าอยู่ร่มเย็น เป็นสุขหันษา เพราะพระกรุณา ปกป้องพ้องภัยหาไหน จะเปรียบ เทียบแคว้นใด ปาน อยู่สุข กายดวงใจ ชื่นบานเปรียบเหมือนวิมานพระท่านเมตตา เราเกิดมาเป็นข้า แผ่นดิน เราอยู่กินขอบคุณมากค่ะทำกินเรื่อยมา เราลูกไทยล้านไทยประชา เรารักษาพื้นดินแดนทองเพราะพระประทาน ให้ลูกหลานคนไทย สมควรรักใคร ไม่ให้ใคร มาครองดุจร่มโพ ร่มไทร แผ่กิ่งใบ ปกป้อง เหมือนร่มโพทองคุ้มครองป้องกันพระจงสุข สม ดังไม้ วิงวอนเท พไทย เทวัน ประทานพรชัยสมหทัยดังมันสุขทุกคืนวันร่มฉัตรชาวไทย เราเกิดมาเป็นข้า แผ่นดิน เราอยู่กิน ทำกินเรื่อยมา เราลูกไทยล้านไทยประชา เรารักษา พื้นดินแดนทองรบพระประทานให้ลูกหลานคนไทย สมควรรักใคร ไม่ให้ใครมาครองดุจร่มโพ ร่มไทร กิ่งใบ ปกป้องเหมือนร่มโพทองคุ้มครองป้องกัน พระจงสุข สม ดังไม้ วิงวอนเทพไทยเทวัน ประทานพรชัยสมหทัยดังมัน สุขทุกคืนวันร่มฉัตรชาวไทย ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ เมื่อกี้จะลงไปให้ดรร้องแล้วค่ะท่านคะพอดีก็ตัวเองก็จำเนื้อไม่ค่อยได้ก็ลงไปแล้วเหลือลมค่ะกราบขอบคุณท่านค่ะ ท่านท่านท่านดรบัณฑิตนะคะ จำได้เออเคยเจอที่ที่ร้องเพลงเนี่ยแค่ ใช่ไหมคะท่านที่เรียน ค่ะที่กรมค่ะก็วันนี้ก็กราบขอบคุณที่ท่านกรุณาให้เกียรติในวันนี้นะคะ เออคือท่านดรบัณฑิตศรีพุทธางกูล ถูกก็บอกท่านคะถูกนะคะค่ะแล้วก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านที่กรุณาช่วยกันร้องแล้วก็ ผู้ที่ควบคุมวงเนี่ยอดีตท่านอยู่กรมประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็ท่านก็ออกมาจากกรมพัดอยู่ที่โรงเรียนปราโมทได้ได้รายได้สูงกว่าค่ะก็ใช่ไหมอาจารย์รายได้ดีกว่านะคะแล้วก็แล้วก็อยู่แบบไม่มีเกษียณอยู่นานเลยค่ะตอนนี้มีอาจารย์สืบศักดิ์ ริยปราณีในหลานครูสุจิตแท้ๆเลยนะคะ แล้วก็และเหรียญอยู่ข้างหลังนู่นนะตอนนี้ครูสุจิตก็อยู่โรงพยาบาลแต่อาการดีขึ้นแล้วนะคะครูสุจิตจุริยปราณีศิลปินแห่งชาติที่ไม่สบายอยู่โรงพยาบาลค่ะแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณ อาจารย์ดร รัชนีชังชูที่ทำให้มีรายการแบบนี้ที่ ภาษาไทยได้ชัดเจนตอนนี้ต้องกราบเรียนว่าเราพยายามเอาเพลงราชาเป็นสางแห่งแคว้นกับเพลงความสามัคคีที่คนแต่งแม่ครูอยู่นี่ฮะความสามัคคีคือความมีน้ำหนึ่งใจเดียวเข้าไปยี่สิบหกโรงเรียนนะคะเดี๋ยวต้องกราบให้ท่านว่าเอาไปให้ครบทั่วทั่วราชอาณาจักรเลยจะได้ร้องเพลงราชาเป็นสหแห่งแคว้นและเพลงความสามัคคีกันได้ทั่วนะฝากท่านด้วยนะคะท่านดรค่ะวันนี้ขอให้ท่านทุกท่านที่ให้ท่านมีความสุขมากๆส่งท้ายปีเก่าและในปีพุทธศักราชใหม่สองห้าห้าสี่นี้ขอให้ท่านมีความสุขมากๆสุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีขอให้ได้ดังใจนึกนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะท่านค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณดนตรีค่ะ